ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของ Isuzu King ยนต์จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักนะครับที่พี่ต่ายอยู่จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง วันนี้นะครับ วันที่เราพบกันก็จะตรงกับวันจันทร์ที่ 25 ตุลาคม พศ 2564 นั่นเองก็เมื่อวานนะก็ต้องบอกว่าโหมันมากตัดหญ้า <laughs> กินข้าวนอกบ้านโอ้สนุกสนุกครับเมื่อวานไม่ร้อนอากาศดีแล้วก็ตัดได้เยอะนะคึกมากๆเลย ตอนเช้ามาระบม <laughs> ตอนนี้ก็ขยับตัวแรงไม่ได้นะครับ ตัดข้างหน้าเสร็จแล้วก็ ไล่ไปตรงหัวคันนาก็ได้ไปอีกบางส่วนนะครับ ก็อาทิตย์หน้าเราก็ไม่ต้องตัดเยอะจะได้มีเวลาพักผ่อนเยอะๆนั่นเอง วันนี้นะครับเดี๋ยวพี่ต่ายพาไปดูหนึ่งรุ่นนะครับ มี FC ขอมาเป็นรุ่นไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเชิญครับ นี่ครับแล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นี่เองนะครับ ที่พี่ต่ายจะมาถ่ายให้เราดูในวันนี้ ซึ่งรถรุ่นนี้นะครับมี FC หลายๆท่านขอมานะครับ ขอมาเยอะมากๆ รถรุ่นนี้จะมีสีขาวสีดำนะครับ ซึ่ง FC ของเขาเนี่ยเท่าๆกันเลยก็ว่าได้นะ แล้วก็มีการขอให้ถ่ายเจ้าสองสีนี้ประชันกันให้ด้วยได้นะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่ต่ายขอถ่ายเจ้าตัวสีดำก่อนละกัน เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาเป็นลูกค้าของใครนะครับ จะได้อยู่กับเรานานไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเป็นสีขาวนี่เป็นลูกค้าเราเองเรารู้นะครับว่าจะปล่อยวันไหน เพราะฉะนั้นก่อนที่เจ้าตัวสีดำจะแอบหนีไปนะครับ ขอถ่ายก่อนละกันอ่ะรุ่นรถที่เราเห็นนะครับเป็น Cab4 Hilander 1.9 X Series เกียร์อัตโนมัติสีดำราคาอยู่ที่ 977,000 บาทนั่นเองก็ต้องบอกว่าเป็นตัวแต่งพิเศษของปี 2022 กันเลยทีเดียวปี 2022 นะครับเจ้า X Series คันนี้มันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ 977,000 บาทเราจะได้มาเลย กระจังหน้า 2 ชั้นนะครับ แล้วก็จะเป็นสี two-tone ก็คือเป็นสีแดงเลือดหมูตัดกับสีดำเงานั่นเอง ตัวหนังสือนะครับ ก็ยังเป็นสีแดงสดนะครับ ให้ความจี๊ดให้ความสปอร์ตเช่นเดิม ตัวเขี้ยวของเขาจะมีลักษณะที่สั้นลงนะครับทำให้ดุน้อยลงนั่นเองดุนิดๆดุนิดๆนะครับ ตัวกระจังหน้าเนี่ยก็จะมีเจ้าตัว Kevlar มาให้ด้านข้าง ตะแกรงนะครับก็จะเป็นแนวนอนลักษณะแบบนี้เลย เจ้าตัว X Series นะครับเขาพิเศษตรงที่ว่าชุดสเกิร์ตแท้ของเขาเนี่ยถูกติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะครับ แข็งแรงทนทานให้อารมณ์ที่สปอร์ตเป็นสี two-tone นะครับ ด้านบนจะเป็นสีเดียวกับตัวรถส่วนด้านล่างก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินนั่นเอง ตัวชุดไฟหน้าของเขาก่อนจะไปไฟหน้าอะไหนๆก็เจอไฟตัดหมอกแล้วนะครับ ไฟหน้าของ <laughs> ไฟตัดหมอกของเจ้าตัว X Series คันนี้ จะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบ LED เรียกได้ว่าหรูหรามากๆเลยทีเดียว นอกจากกระจังหน้าที่มาใหม่นะครับ เจ้าตัวเบ้าไฟตัดหมอกเบ้าไฟเลี้ยว ก็ยังมาด้วยสีใหม่เป็นสีเทานั่นเอง อันนี้เป็นไฟเลี้ยวนะครับ ส่วนระบบไฟหน้าของเขาก็จะมาพร้อมกับ ไฟหน้าแบบ Isuzu Vision by LED ไฟสูงไฟต่ำนะครับจะใช้เพียงแค่หลอดเดียวเท่านั้น มีเจ้าตัวไฟ daylight มาให้ แล้วก็การควบคุมทิศทางของแสงนะครับก็จะเป็นหน้าที่ของเจ้าเลนส์โปรเจคเตอร์ช่วยให้แสงส่องได้เป็นเส้นตรงไม่รบกวนสายตาของคนอื่นนั่นเอง แล้วก็ปรับระดับไฟหน้าได้มากอีกถึง 4 ระดับ แล้วก็สีที่เราเห็นนะครับจะเป็นสีดำเงาเงาแบบนี้โอ้โหเงาสะท้อนฟ้าเงาสะท้อนเมฆถือว่าสุดยอดจริงๆ ตรงชุดฝากระโปรงของเขานะครับก็จะมีสัญลักษณ์ 1000X เป็นสติกเกอร์ติดมาให้นะครับเป็นสีเทานั่นเองนี่ด้านข้างเป็นสีเทานะ ตัวนี้ก็จะเป็นเทาดำนะครับส่วนสัญลักษณ์ 1000X ก็เห็นได้แต่ไกลเลยทีเดียวโอ้สุดยอดนะครับสำหรับ FC ที่เลือกใช้รุ่นนี้แล้วเป็นสีดำพวกมันดำเงาจริงๆนะนี่ ระบบความปลอดภัยที่จัดมาในตัว X Series คันนี้ก็ต้องบอกว่าจัดเต็มจัดหนักนะ เบรก ABS ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับเข็มขัดนิรภัย 3.5 ที่นั่ง ระบบออกตัวในทางลื่น ระบบออกตัวในทางลาดชัน ลงทางลาดชัน ระบบช่วยควบคุมการทรงตัว แล้วก็พอเรามาดูด้านข้างนะครับ ก็จะเห็นอารมณ์ที่สปอร์ตไปใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวล้อแม็กซ์ขนาด 18 นิ้วนะครับ ดีไซน์ใหม่ให้มีความสปอร์ตมากขึ้น บันไดข้างเข้ากับตัวรถชุด sport bar แท้ติดตั้งจากโรงงาน ให้อารมณ์ที่สปอร์ตสุดๆ กันไปเลยทีเดียวเดี๋ยวพาไปดูด้านข้างกันนะครับ แบบไกลๆนี่ อันนี้ก็จะเป็นลายล้อแม็กซ์ใหม่นะครับของปี 2022 นั่นเองเรียกได้ว่าโอ้โห ใครเห็นก็โหอิจฉาอยากได้แม็กเจ้าตัวนี้เลยเป็นแม็กสปอร์ตนะครับสีดำเงาตัดด้วยโลโก้ของ ISUZU สีแดง เบอร์ยางที่ใช้นะครับก็ยังเป็นเจ้ายาง Bridgestone ที่เราให้ความไว้วางใจนะครับในการดูแลและพาเจ้าคันนี้ไปยังสถานที่ต่างๆ เบอร์ยาง 265 60 18 นั่นเอง เรียกได้ว่าโหแก้มยางที่หนาขนาดนี้ ตกหลุมนะครับไม่สะเทือนแน่นอนนะ แล้วก็ทีนี้ระบบการสะเทือนนะครับก็จะเป็นอิสระปีกนก 2 ชั้นเสริมด้วยคอยสปริงนะครับพร้อมโช้คอัพแกนนั่นเองเชสซีมีขนาดใหญ่ขึ้นบันไดข้างถูกติดตั้งมาจากโรงงานนะครับก็เป็นสีดำแล้วก็สีเทานั่นเองมันเป็นสี two-tone นั่นแหละแต่ว่ามันใกล้เคียงกันก็เรียกได้ว่าโอ้สปอร์ตมากๆเลยทีเดียวทีนี้ตัดมาดูด้านบนของเขากันบ้างเจ้าตัวกระจกมองข้างนะครับด้านบนเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ LED เรียกได้ว่าโอ้ไฟเลี้ยวด้านข้างของเขาเห็นได้ทุกซอกทุกมุมเลยทีเดียว แต่ว่าต้องเปิดนะไม่เปิดก็ไม่เห็นนะเลี้ยวซ้ายก็เปิดเลี้ยวขวาก็เปิด อันนี้ฝาก FC ไว้นิดนึงนะไม่ใช่โอ้ยค่อยๆขับช้าๆช้าๆช้าๆถึงเวลาเข้าซอยปั๊บนี่ <laughs> อยากเสยสักป้าบจริงๆ สัญลักษณ์ของเจ้าตัว X Series นะครับก็จะเป็นสีดำแดงนั่นเองเห็นได้ชัดเลยทีเดียวใบปัดน้ำฝนของ X Series คันนี้จะมาพร้อมกับใบปัดแบบ built-in นะครับแบบนี้เลยแล้วก็โอ้เลขเครื่องนะครับ 8911โอ้เลขเครื่องสวยมากๆคันนี้ X Series คันนี้ไม่มีเครื่อง 3,000 ให้เลือกนะพี่ต่ายบอกไว้ก่อนนะมีถามเข้ามาเยอะมากๆแล้วก็ประตูด้านข้างนะครับเขาก็จะมีเจ้าตัวมือจับที่เป็นสีเดียวกับตัวรถไม่ใช่โครเมียมเนาะแล้วก็มีสวิตช์ตัวนี้นะครับสวิตช์ตัวนี้ก็จะเป็น สวิตช์ที่กดเปิดปิดประตูโดยนะครับเราไม่ต้องเอารีโมทเข้ามากดรีโมทอยู่ห่างจากประตูสัก 80 เซนกดเปิดได้เลย ตัวนี้จะเป็นตัวสัญญาณการขโมยมีติดตั้งมาให้นะครับ โอ้เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ FC ที่รอเจ้าคันนี้นะครับ 977,000 บาทอ่ะเรามาดูบั้นท้ายของเขากันบ้างนะเริ่มจากเจ้าตัวล้อแม็กซ์ของเขาก็จะเป็นขนาดเดียวกันนั่นแหละนะครับแม็กด้านหน้าเป็นยังไงด้านหลังก็เป็นอย่างนั้นมันมาตรฐานโรงงานอยู่แล้ว ต่างกันแค่เจ้าตัวกันสะเทือนนะครับด้วยความที่เขาเป็นตัวยกสูงแหนบจะถูกวางไว้บนเพลานั่นเอง แล้วก็แหนบด้านบนยาวที่สุดมีแหนบแค่ 3 แผ่นมีโช้คอัพแก๊สให้ด้วยนะยางอะไร FC ถามมากๆนะครับเป็นล้อกระทะล้อแม็กไม่มีแล้วนะ ไม่เป็นไรหรอกไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับยางทนตัวชุดสเกิร์ตนะครับมีด้านหน้าแล้วก็จะมีด้านท้ายด้วยแบบนี้นั่นเอง ทีนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจะไปดูขอบกระบะเขาบ้างนะครับก็จะมาพร้อมชุด sport bar นะครับแท้จากโรงงานเลยทีเดียวเป็นลักษณะแบบนี้ออกแบบให้เข้ากับเจ้าตัว X Series คันนี้โดยเฉพาะนะครับนี่สังเกตดูนะด้านบนเนี่ยไฟเบรกดวงที่ 3 เจ้าตัว sport bar มันก็ไม่ได้บังนะมันก็เว้าไว้ให้ทำให้รถด้านหลังเห็นได้ชัดเจนนั่นเองเพราะว่าไม่มีแสงไปรบกวนแล้วก็ไล่ฝ้ากระจกด้านหลังมีมาให้นะครับชุดกระบะ liner แท้ของ Isuzu ติดตั้งมาจากโรงงานนี่เรียกว่าเป็นแบบ built-in ทั้งชุดเลยทีเดียวนะครับตัดมาที่ ด้านท้ายกันบ้างอันนี้ท้ายจริงๆเลยนะ ไฟหน้ากระจังหน้า เบ้าไฟตัดหมอกนะครับ ใหม่ก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะที่เป็นตัวไฟท้ายของเขาก็จะมาในโทนสีดำนั่นเองก็ให้อารมณ์ที่สปอร์ตขึ้นมากทีเดียว ตัว ไฟเบรกนะครับพวกไฟเบรกไฟท้ายเนี่ยจะมาพร้อมกับ LED ทั้งชุดเลยนะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับกันชนท้าย X Series มีติดตั้งมาให้ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มเป็นกันชนท้ายแบบ Built-in นะครับ2 step แบบนี้เลยนี่แล้วก็เมื่อเราดูด้านท้ายโดยรวมนะครับเราก็จะเห็นอะไรจากเขาบ้างนะครับอันดับแรกเราเห็นท้ายเขาไฟท้าย LED ตัวโลโก้ของ Isuzu นะครับสีแดงแล้วก็ D-Max สีบรอนซ์เงินสัญลักษณ์ของ X Series บ่งบอกว่าเฮ้ยฉันเป็น X Series นะเจ้าตัว ZP แกอยู่ในฉันอยากเจอแกจริงไอ้2ตัวนี้มันอริกันนะเพราะราคามันใกล้เคียงกันเดี๋ยวมีโอกาสจะเทียบให้ดูนะครับตัวสติกเกอร์นะครับก็บ่งบอกถึงความเป็น X Series ของเขานี่เฉพาะ X Series นะที่ติดตั้งมานะครับแต่รุ่นอื่นก็ติดตั้งเพิ่มได้เหมือนกันมือจับท้ายเนี่ยจะมาพร้อมสีเดียวกับตัวรถซ่อนกล้องมองหลังไว้ด้วยถ้าเราไม่ดูสังเกตดีๆเนี่ยหรือพี่ต่ายไม่บอกก็จะไม่รู้เลยนะว่าเจ้าคันนี้มันมีกล้องมองหลังมา โอ้อากาศเย็นนะครับกำลังสบายดีเหมือนกันหัวล้านไม่ร้อนแต่ว่าระบมนิดหน่อยอ่ะให้ดู โดยรวมนะครับหนึ่งรอบก่อนที่จะพาเข้าไปในห้องโดยสารกัน เพราะมันหล่ออยากค้างให้ดูนานๆ1 2 3ไปดูภายใน <laughs> นี่แล้วก็ตอนนี้นะครับเดี๋ยวพี่ต่ายจะพาพวกเราเข้าไปดู ภายในของเจ้าตัว Cab4 Hilander 1.9 X Series เกียร์อัตโนมัติคันนี้กันบ้างอันดับแรกนะครับ มองแต่ไกลโหห้องโดยสารมันกว้างมากๆ แล้วก็มันมีความสปอร์ตมากๆเลยทีเดียวนะครับ ใช่แล้วใช่แล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันไปไปนี่ครับ ก็ประตูด้านหลังของเขานะครับ ก็ออกแบบให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับ มันทำให้เราขึ้นลงได้สะดวกนั่นเองมาพร้อมกับพวกคานเหล็กนิรภัยด้านข้างนะครับ กันกระแทกเสริมความปลอดภัยที่ใส่ขวดน้ำขนาด 1.5 ลิตรมีมาให้ลำโพงนะครับ เรียกได้ว่าโอ้โหติดตั้งกันแทบทุกซอกทุกมุม เรียกว่าอยู่ตรงไหนก็ได้ยินชัดเจนนะ ตัวบุนุ่มมีมาให้เดินด้วยด้ายสีแดง สวิตช์กระจกไฟฟ้านะครับเป็นสีดำเงา เจ้าดาบด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นสีดำเงาเช่นเดียวกัน ตัวมือเปิดประตูนะครับจะเป็นสีบรอนซ์เงินโอ้โหนะครับ อันนี้แค่ประตูหลังนะยังว้าวขนาดนี้ โอ้มีแค่ 4 ประตูถ้ามี 5 ประตูจะขนาดไหนนะครับ ว้าวว้าวเลยแหละ <laughs> ครับอันทีนี้เรามาดูภายในห้องโดยสารที่เป็นตอนที่ 2 กันบ้างก็คือ เป็นที่นั่งด้านหลังนั่นแหละของผู้โดยสารนะครับ แวบแรกเลยนะครับ เราสังเกตได้จาก โอ้ มันกว้าง มันนั่งได้สะดวกสบายนะครับ ไม่แพ้รถเก๋งคันใหญ่ๆเลยทีเดียว มีความเป็นอเนกประสงค์สูงสุดเลยทีเดียวเจ้า X Series คันนี้นะครับ พื้นห้องโดยสารเนี่ยจะเป็นพรมสีดำแบบนี้นะ แล้วก็เบาะของเขามาพร้อมกับเจ้าตัวเบาะหนังลายสปอร์ตนะครับ นี่ก็จะเดินด้วยด้ายสีแดงนั่นเอง นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ มีพวกรูระบายความร้อนให้นะครับ มันทำให้ก้นของเราไม่อับไม่ชื้น ถึงมันไม่มี Coolmax ก็เถอะ แต่มันก็มีเทคโนโลยีตัวอื่นมาช่วยใช่ไหมครับ ถือว่าเป็นการชดเชยกันไป ตัว ออกมานะครับ <laughs> ไอตัวนี้ก็จะเป็นที่พักแขนนะอเนกประสงค์สุดๆ คือถ้ามีผู้โดยสารนั่ง 2 คนด้านหลังอย่างเงี้ยเราก็พักแขนได้ ถ้าใส่แก้วน้ำขวดน้ำเราก็ใส่ได้ มีผู้โดยสารนะครับท่านที่ 3 เพิ่มมาเราก็พับเจ้าตัวนี้เข้าไปนี่ก็นั่งได้แล้ว มีเข็มขัดนิรภัยให้ แล้วก็เจ้าตัว X Series คันนี้นะครับพี่ต่ายชอบพวก เขาเรียกว่าตัวหลังคาของเขาละครับหลังคาห้องโดยสารไหมFC ท่านหนึ่งแจ้งมาว่าเรียกว่าอะไรใกล้เคียงที่สุดเนี่ยผนังห้องโดยสารเขาเนี่ย ด้านบนเนี่ยหลังคา ก็จะมาพร้อมกับโทนสีดำนะพี่ต่ายชอบแบบนี้มากๆ คือมันไม่เปื้อนไงลำโพง surround sound นะครับ พวกไฟส่อง สว่างก็มีมาให้เนี่ยมือจับนะครับเป็นสีดำแล้วก็ตัวด้านข้างก็จะมีมือจับให้อีกเรียกว่าโหอำนวยความสะดวกเชื้อเชิญกันสุดๆเลยทีเดียว เชื้อเชิญกันสุดๆเลยทีเดียวนะครับให้ลูกค้าเข้ามาภายในห้องโดยสารนี่จุดยึดสัมภาระนะครับรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง 4 กิโลกรัมตัวช่องใส่เอกสารก็มีมาให้สะดวกสุดๆ สบายสุดๆนะครับก็ตรงที่มันมีแอร์หลังนี่แหละบางคนเห็นโอ้ยสุดยอดเลยชนะขาดแน่นอนแล้วรอบนี้ยอดขายอีซูซุนะอ่ะดูกันไปดูกันไปยาวๆนะครับเหลืออีก 2 เดือนเนาะ ว่าจะได้ที่ 1 หรือไม่นะครับแอร์ด้านหลังช่วยให้ผู้โดยสารเย็นได้เร็วขึ้นเย็นได้ทั่วห้องโดยสาร ตัวชาร์จแบตเตอรี่ที่เป็น USB ก็มีมาให้ช่องใส่ของก็มีมาให้เช่นเดียวกัน เจ้าตัวเบาะด้านหลังนะครับเขาอเนกประสงค์เพิ่มขึ้นนะสามารถพับได้ตรงนี้ เนี่ย เรายกตรงนี้กระดกขึ้นแบบนี้เลย พวกเครื่องมืออะไรมันไม่ได้อยู่ในกล่องตัวนี้แล้วนะ มันจะไปอยู่ด้านหลัง ฝั่งโน้นอ่ะเดี๋ยวหาเครื่องมือไม่เจอจะโวยวายอีก อันนี้ก็เวลาที่เราจะเข้าไปภายในห้องโดยสารใช่ไหมครับ เราก็เหยียบตรงนี้ ไม่ใช่เหยียบสิ อันนี้เขาเรียกว่าจับ <laughs> นี่เราก็เหยียบบันไดข้างแบบนี้ครับนี่แล้วก็ขึ้นไป มันทำให้โอ้คนอายุอานามอย่างพี่ต่ายเนี่ยเฒ่าชะแลแก่ชราแล้วก็หัวล้าน เข้าไปในห้องโดยสารเจ้าตัว X Series คันนี้ได้อย่างสบายมากๆเลยทีเดียว ประตูด้านหน้านะครับ ก็จะมีการบุนุ่มมาให้ที่ใส่ขวดน้ำ 1.5 ลิตรมีมาให้สวิตช์กระจกไฟฟ้านะครับ เป็นสีดำเงานั่นเองนี่หรือว่าดำ piano black นั่นแหละที่เขาเรียกกันนะครับดำเงานี่แหละเรียกมันดำเงานะเข้าใจง่ายดีนะครับเบาะนั่งคู่หน้าก็มาพร้อมกับเบาะหนังทรงสปอร์ตนั่นเองนี่เดินด้วยด้ายสีแดงนะครับเจ้าตัว X Series คันนี้สามารถปรับระดับสูงต่ำได้นะครับฝั่งของผู้ขับขี่มันจึงทำให้โอ้ขับรถนะ ในเมื่ออะไรที่มันออกแบบมาสำหรับเรานะครับ มันก็ทำให้เราใช้ได้อย่างสะดวกสบาย ตัวสูงก็ปรับได้ตัวเตี้ยก็ปรับได้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ได้ว่าใครนะพูดให้เข้าใจง่ายๆ แล้วก็เบาะของเขานะครับก็จะมีพวกรูระบายอากาศให้ด้วยนะนั่งรับรองตูดไม่เป็นผื่นนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะมีปีกขนาดใหญ่โอ้โหกระชับสรีระของเราได้มากๆเลยทีเดียว ตีโค้งนะครับไม่หลุดจากเบาะแล้วก็มีรูระบายอากาศให้ด้วย รับรองนะครับไม่เป็นเกลื่อนแน่นอน <laughs> เนื่องจากการอับชื้นอะไรอย่างเงี้ยทีนี้เดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูนิดนึงนะครับเจ้าตัวพวงมาลัยพี่ต่ายยอมรับโอ้โหมันออกแบบมาให้มีความสปอร์ตมากๆเลยทีเดียวนะครับออกแบบให้มีความกระชับควบคุมทิศทางของรถได้แบบง่ายดายพวงมาลัย3ก้านนะตัวนี้ มีฟังก์ชันควบคุมความเร็วที่ตัวรถให้หรือว่าเราเรียกว่าเจ้าตัว Cruise Control นั่นแหละตรงนี้ใช้ตรงนี้นะครับสามารถควบคุมความเร็วได้จากพวงมาลัยเลย แล้วก็ด้านซ้ายของเขานะครับก็จะเป็นฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนู้นเครื่องเสียงก็อยู่ฝั่งโน้นนะครับเรียกได้ว่าเพิ่มเสียงลดเสียงไม่ต้องละสายตาจากท้องถนนปลอดภัยกันสุดๆ โอ้โลโก้ของ ISUZU สีแดงสปอร์ตจริงๆนะครับทีนี้เราไปดูตรงนี้กันบ้าง เจ้าตัวมาตรวัดนะครับโมมาตรวัดโอ้ยดัดจริตจริงๆ <laughs> เจ้าตัวมาตรวัดของเขานะครับก็จะมาพร้อมกับมาตรวัดแบบ Super Vision นะสามารถปรับระดับแสงได้เหมาะสมกับสายตาเราหน้าจอ Smart MID ขออนุญาตชี้นะครับสามารถบอก ข้อมูลต่างๆที่เราต้องการทราบได้นะครับปริมาณเชื้อเพลิงประตูปิดไม่สนิทตำแหน่งเกียร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ FC เวลา FC ถามมาเวลาเข้าเกียร์ออโต้ขึ้นเขาลงเขาเอาเดี๋ยวทำคลิปแยกต่างหากรู้แหละว่าดูมาไม่ถึงตรงนี้หรอก <laughs> เวลาจะเข้าไปนะครับนี่พี่ต่ายก็จะจับตรงนี้นะแล้วก็เท้านะครับขออนุญาตนะ ครับก็จะเหยียบบันไดข้างแล้วก็โหนเข้าไปเลยโหนนะครับไม่หักอันนี้เรามาดูมุมสูงกันโหสุดยอดจริงๆโอ้เห็นแล้วสะออนนะครับอยากมีวาสนาแต่ถ้าไม่ได้รางวัลที่1งวดนี้ก็จะยากนะขับไปสุประโชคต่อไปนะครับคอนโซลหน้าของเขาก็มาในโทนสปอร์ตนะครับก็จะเรียกว่ามาในโทนสีดำแดงนะครับมีสัญลักษณ์ของ X Series ให้นี่มีบุนุ่มมาให้แล้วก็ได้สีแดงก็เดินเดินมาตลอดนู้นเขาเดินไปตลอดแนวเลย จนถึงฝั่งนู้นกันเลยทีเดียวนะครับระบบความบันเทิงของเจ้าตัว X Series คันนี้มาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาด7นิ้วนะครับกล้องมองหลังก็มีมาให้นี่กล้องมองหลังนะครับมาพร้อมกับเส้นกะระยะนะรองรับสมาร์ทโฟนนะครับไม่ว่าจะเป็น Android หรือว่าตระกูล iOS ระบบความทำความเย็นนะครับมาพร้อมกับฟังก์ชันการใช้งานที่ง่ายออกแบบให้มีความหรูหราแล้วก็ยังมีเจ้าตัวฟิลเตอร์ที่สามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้ด้วยไล่ฝ้ากระจกด้านหลังก็มีมาให้นะโหสุดยอดที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับก็มีกัน2จุดเกียร์นี่เดี๋ยวจะทำคลิปให้อีกรอบหนึ่งเกียร์นะครับก็สำหรับที่ เดี๋ยวติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเอาตัวนี้ก่อนละกันเกียร์นะครับตัวนี้จะมาพร้อมกับเจ้าตัวเกียร์อัตโนมัติ6 สปีดมีให้เลือกทั้งเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์ธรรมดานั่นเองตัวนี้เวลาที่เราจะ ขึ้นเขาลงเขานะครับขึ้นเขาลงเขาอันนี้เราก็ดันไปขวานะตัวนี้เราสามารถควบคุมการเข้าเกียร์ได้เองเลยเนี่ย เราก็ควบคุมให้มันอยู่เกียร์1เกียร์2เนี่ย เกียร์3อะไรเงี้ยเราก็คุมได้จากตรงนี้เลย นะครับถ้าเป็น D มันก็จะไหลไปเรื่อยๆของมันนั่นแหละมันจะเปลี่ยนเกียร์ให้อัตโนมัติแต่เอาจริงแล้วพี่ต่ายก็ดีนั่นแหละน้อยครั้งที่จะมาใช้ตัวบวกตัวลบเนี่ย <laughs> ก็ใช้ตอนลงอ่ะตอนลงเขาอยากให้ความเร็วมันหน่วงก็ใช้นะครับนี่เอาตรงไหนอีกเอาไปดูเครื่องยนต์กันไปมันสายละ7 โมงละแวบๆนะครับ โอ้ย ระบมนั่งก็โอยลุกโอยนะเมื่อวานคึกขนองไปหน่อยแล้วก็ทีนี้เครื่องยนต์ที่ถูกนำมาใช้กับเจ้าตัว X Series คันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 1.9 Gen 2 นั่นเองมีขนาด 1,900 ซีซีให้แรงม้าสูงสุด 150 แรงม้านะครับไม่ต้องไป remap นะ 150 แรงม้านี่ให้มาเลยแถมตัวเทอร์โบนะครับแปรผันขนาดใหญ่ตัวนี้เรียกได้ว่า ทำความเร็วนะครับเร่งแซงตัวนี้ช่วยได้ดีมากๆเลยทีเดียวแรงบิดล่ะพี่ต่าย 350 นิวตันเมตรนะครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยแล้วก็ทีนี้ เราไปดูอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงกันนะครับว่าเขาโมโหลานบานตะไทยขนาดไหนนะครับไม่ใช่ว่าโอ้โหตัวใหญ่นะครับกดคันเร่งที เสียงซดน้ำมันนะเนี่ย <laughs> แบบนี้ไม่ดีไม่ดีเนี่ยเมื่อเราเห็นตัวเลขโอ้มันไม่ใช่อย่างที่เราคิดนะเนี่ยครับวิ่งในเมืองนะ100 กิโลเมตรใช้ไป 7.1 นอกเมือง100 กิโลเมตรใช้ไป 5.8 ถัวเฉลี่ย 6.2 โอ้โห สุดยอดสุดยอด สวยๆอ่ะโอเคนะครับถ่ายไปถ่ายมาก็จะ20 นาทีแล้วแหละขยันถ่ายขยันโม้จริงๆขอให้ FC ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ